ทำไมหัวเหม็นเหมือนกินอึเลยอ่ะ อืม มีไม่กล้าหอมเลยอ่ะ กลิ่นมันไม่แบบ น่าพิสมัยอะอ้วน จริง เหม็นมากนะเนี่ย เหม็นเหม็นมันอึเลยอ่ะ ตัวเองไปมุดอะไรมา ตัวเองไปมุดอะไรมาเนี่ย เหม็น อืม มันใช่เลยแหละ กินอย่างเงี้ยอึชัดๆเนี่ยอึอึชัดๆเนี่ย ดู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  ทำอะไร เนี่ย ไม่เอาไม่หอมหรอกเหม็นอึเพิ่งจะอาบน้ำให้เองดู ไปมุดอึไว้อีกแล้วอะดู อืม แม่ทำอะไรเนี่ย จะมีทำอะไร อืม อืม เหม็นอึชัดๆเลย มากเหม็นอึชัดๆเลย ลุกเลยเร็วๆลุกเลยจับพุงนี่จับพุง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  ไม่ลุกค่ะ ก็หักไปแล้วค่ะ กลายร่างเป็นปลาทูแม่กลองไปแล้วค่ะ กลายร่างไปแล้วค่ะ ดูสิคะ ดูสิคะดูสิคะ ไร้ซึ่งเรี่ยวแรงค่ะ ดูสิคะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เอาไปวัดไหนดีเนี่ย เอาไปวัดก็ไม่กล้าเอาไปอีกค่ะอ้วนดื้อพี่ท่านไม่ต้องมารอกันนะคะอ้วนดื้อเลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะ เลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะ ดื้อมากค่ะ ดื้อมากๆค่ะ เลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะเนี่ยดูสิคะดูสภาพสิคะ ทำงานได้ที่ไหนแล้วคะมันอ่อยเช้าอ่อยเย็นขนาดนี้แล้วคะดูดูไม่มีแรง ไม่มีแรง ทายว่าแมวห่วงพุง มีเถียงขาดใจเลยค่ะแมวไม่ห่วงพุงค่ะ ไม่เซนซิทีฟด้วยค่ะนี่ นี่บีบ บีบยังไงก็ไม่เป็น <laughs> ดูหนู หนูจะมาคอหักคอห้อยตรงนี้ไม่ได้แม่ทำงานก่อนเร็วๆ เร็ว เร็วๆมามิจะได้รีบไปออกกำลังกาย ลุกเลยค่ะ ลุก ลุก ลุกเร็วๆโอ้ไม่มีแรง หมดแรงดูสิอู้ลุกเร็วๆมันไม่ได้หลับตายังตายังผุด อืมไม่โอ้มันตุกตุกไม่หอมหัวละ ทำไม่หอมหัวจริงๆนะ เอาไปฉุดกิน